Make all the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough <coughs> หลังจากเทคารเสร็จแล้วก็ค่อยก่ออิฐบล็อกขึ้นไปนะเราจะก่อแค่ประมาณสัก80เซนแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นระแนงเหล็กนะลมฝนมาแล้วนะลมฝนเพิ่งเทให,ให,ม,ใหม่เลยไม่อยากให้ตกนะช่วงนี้ เหล็กสามหุนเต็มเดอ้อนี่นน คูเ่เล็กเองเทเองนี่นี่ช่างกระจายนะถนนยังขุดอยู่นะนก็กลึกอยด่น้ำควรเราอยากจะให้เท่าๆกับพื้นถนะนนะทานะ Kek lah, kek, sau Sau Kan luar Ni 这左右也有的，面嘞。